เฮ้ยอ่ะ
ไหวไหม
เฮ้ยอ่ะ
<laughs> เท้าก็เย็นเหมือนกันเลยลูก
ยังไม่ลงมาหรอกเพราะว่าครอบครัวยังไม่มา
สภาพไม่ไหวแล้วลูก
หิว
ปี๊บ โอ้น่ากลัวมาก
เฮ้ยเขาอยากถ่ายอะเฮ้ยใครก็ได้ถ่ายให้เขาหน่อยเฮ้ย
หนึ่งสองสามอ่ะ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 น้องทำหน้าได้เย็นมากดูเดี๋ยวโดนกระทืบปะเนี่ยของสีฟ้า
เฮ้ย
น้องเหนื่อย
ตาจะหลับแล้ว
ถ้าจะถ่ายแต่กล้องเล็กกัน
ห้าวันนี้ไม่ไหวแล้วเฮ้ย
เออเฮ้ยรัก
หน้านี้ไม่ไหว
เฮ้ยไฟไม่ถึง
มีให้ไหมเฮ้ย
มาเขาไม่ถืออันนี้ให้ก็ได้มาลูกจะถ่ายรูปใช่ไหมมา
โอ้จริงๆนะพอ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 มีความสว่างมานี่ work มาก
อุ้ย
อ้าว
อุ้ยเจอไฟใหญ่อะเฮ้ย
รถอ่ะ เฮ้ยจัดให้ด้วย
เราต้องหันหน้าเข้าหาแสงเหรอลูกมันก็มืดอ่ะอ่ะพี่พี่ช่วยส่อง
ก็ไม่ดีขึ้นเท่าไหร่นะ พอแล้ว
มันไม่ถึงแล้วเฮ้ย เฮ้ยถึงอะ
ถึงเพราะว่ามันหน้าน้องเราแสง
ไม่ไหวแล้ว
เออไม่ไหวไปกลับบ้านลูกไป
กลับบ้านเหรอลูกเฮ้ยลูกไม่ใช่นี่
กลับบ้านครับไป
โอเคครับครบแล้วนะ
ครับ
คร
หลายๆช็อตั
บ
มา มา
อืม